วอลเลย์บอลหญิงไทยแซงเฉือนจีนสุดมันลิ่วรอบ 8 ทีมยู-19 ชิงแชมป์โลก ทีมวอลเลย์บอลหญิงยุวชนไทยฟอร์มเหนือชั้นแซงกลับมาเอาชนะจีนไปแบบสุดมัน 3-2 เซตผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลก 2023 ที่ฮังการี การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนยุงอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลก 2023 ที่สนามพิกอารีนาเมืองเซเกตประเทศฮังการีเมื่อวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายระหว่างทีมไทยพบกับจีน เกมการแข่งขันในแมตช์นี้เต็มไปด้วยความสนุกและเข้มขันอย่างมากแล้วเป็นทีมยุวชนสาวไทยที่ตามหลังก่อน 0-2 เซตกลับมาเอาชนะไปแบบสนุก 3-2 เซต 31-33 16 25 25-16 25-17 และ 15-12 ส่งผลให้ทีมวอลเลย์บอลยู-19 สาวไทยผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยจะไปรอพบผู้ชนะระหว่างบัลแกเรียหรือฮังการี